อ้าวสวัสดีครับวันนี้มารีวิว MG นะครับป้ายแดงออกมาจากศูนย์เลย ใหม่ๆ มาติดคันเร่งไฟฟ้าของ ECU อ่าเดี๋ยวให้ดูเลยครับ
โอ้ขอรูปหน่อยนะ โอ้โห
ไปถูกหวยดิ
นี่ติดตั้งแล้ว
ฮะ
ไปถูกหวยดิ
เฮ้ยไม่ใช่หรอก อะไรวะหมดแล้ว
Boost Speed Next อ่าใหม่ล่าสุดเลยครับ ECU ติดตั้งเรียบร้อย ปรับโหมดได้
ตอนนี้ดาว
นี่
แม่งสวยว่ะ
สวยงาม
ตอนเข้ามานี่แม่งโอ้โห สวยเลยพี่นึกว่าใคร
MG ตัวใหม่
อ้าวโทษทีครับมีคนเหรอไม่ทำไมไม่บอก
อ๋อ เอาไปลองกัน ดู แรงไหม
ลอง standard
อ๋อ
ผิดด้านรถยุโรป
ลืมไป